ถึงเวลาครับที่เราจะมาทดสอบนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ BYD Dolphin นะครับ เราจะมาลองกันที่ Max Brake นะครับ ผมจะกดคันเร่งไปที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วลองดูว่าผมกระทืบเบรกไปแบบเต็มสุดเลยเนี่ย ระยะเบรกเนี่ยนะครับ จะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ มาครับ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้โห ถามทีมงานดีกว่า ระยะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ สี่สิบห้า ครับ อันนี้เป็นระยะเบรกนะครับที่เราทำการทดสอบนะครับที่ระยะ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังจากนี้ครับแหมด้วยว่าวันนี้เนี่ยเรามีทีมงานนะครับ พี่ๆ byd นะครับผมวันนี้ต้องขอต้อนรับนะครับพี่ๆ byd นะครับจากโอโตเพียนั่นเอง เอาละฮะ วันนี้เนี่ยเรามาทดสอบกันแบบให้มันแบบอยากได้ได้ทดสอบกันแบบจริงๆ station นี้เนี่ยชื่อว่า Max Brake ก็คือผมจะทำความเร็วที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ถึงจุดเบรกปุ๊บเนี่ยนะครับ ผมจะเหยียบเบรกให้สุดเลย และดูซิว่าระยะเบรกนะครับของ BYDDOLPHIN ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่ เมื่อกี้แบบเปล่าๆนะ ผมคนเดียวเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้า เมตรนั่นเอง เดี๋ยวเรามาลองดูว่าพอเพิ่มน้ำหนักคนเข้าไปตอนนี้อยู่กันทั้งหมด สี่ คนรวมผมนะ จะเป็นยังไง ไปดูกันครับ โอ้ต้องบอกเอียดพอสมควรเราอยู่ในโหมดสปอร์ตครับ ขึ้นมาที่ เก้าสิบห้า นะฮะ ตรงนี้ครับ หนึ่งร้อย พอดี โอ้ พี่ว่าเยอะขึ้นหรือน้อยลง นิดนึง <laughs> เท่าไหร่ครับ สามสิบเก้า ครับ แปลว่าน้อยลงนะฮะ น้อยลงกว่าเดิมนะครับ อันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าด้วยน้ำหนักที่มากขึ้นเนี่ยทำให้จุดเบรกเนี่ยมันเลยน้อยลงไป เหวอไหมครับ
เหวอค่ะ ข้างหลังก็คือ ข้างหลังก็คือเบรกจึกมากก็คือแบบสุดตัว
<laughs> สุดตัวเลย อ้าว อันนี้บททดสอบของเรา Max Brake ไปเรียบร้อยกับ Dolphin เดี๋ยวเราจะไปลองคันอื่นกันต่อโอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบนะครับ Max Lane Change นะครับ ความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ กับ BYDDOLPHIN นะฮะ มาลองกันดูว่าที่ความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย จะผ่านบททดสอบของเราหรือเปล่านะฮะ ในโหมด normal ก่อนเลยนะครับ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เรียบร้อยครับ สามารถเข้าได้ อย่างสบายๆ นี่คือโหมด normal นะครับ เดี๋ยวเราจะมา เพิ่มกันที่ ความเร็ว เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยปกติแล้วที่เขาใช้กันเนี่ยจะอยู่ความเร็วที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ นะครับ แต่ว่านี่คือ MaxTV ครับ เราเพิ่มมาเลย แปดสิบ ไปกันต่อที่ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง normal mode นะครับ กับ BYDDolphin นั่นเอง มีเฉี่ยวไพลอนไปหน่อยแต่ยังเลี้ยวกลับมาได้ครับ โอ้โห เอาละฮะ ไม่ธรรมดาครับ ถือว่าทำได้ดีครับ ทำได้ดี มาเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนโหมดกันนะครับ เป็นที่ โหมดสปอร์ต และเดี๋ยวเราแถมให้ตอน เก้าสิบ เนี่ยนะครับ แบบปิดระบบ อี เอส ซี ไปเลยถึงเวลากับ lane change ในโหมดสปอร์ตนะครับ ความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ดูอาการรถกันว่าจะแตกต่างกับตอนที่เราใช้ normal mode หรือไม่ แปดสิบ ครับ นิ่งกว่าครับ นิ่งกว่าเห็นได้ชัดเลย อาการยวบนะครับ แล้วก็ยกของโช้คอัพนะครับ อยู่พอสมควรนะครับ ลองดูกันที่ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงดีกว่าว่า จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ขนาดเป็นน้องเล็กของค่าย byd นะครับ แปดสิบ กิโลเมตร ไม่ใช่ว่าไม่เร็วนะครับ เร็วแล้วนะครับ เรามาลองกันต่อครับที่ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ มา นี่เกือบเกือบเก้าสิบครับ เมื่อกี้จังหวะแตะเบรกลงมาหน่อยนะครับ แต่ว่า ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีครับ ต่อไปครับ เก้าสิบ กิโลเมตร ปิด อี เอส ซี ลองดูครับ แต่จริงๆนะขนาดผมเป็นโหมดสปอร์ตเวลาเจอ ถนนนะครับ ที่มี bump เยอะๆเนี่ย รถก็เด้งพอสมควรครับ ก็ ทำมาให้แบบนุ่มๆเลยสำหรับคันนี้นะครับ ใช้งานในเมืองสบายๆได้อย่างแน่นอน มาลองดูครับ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงโหมดสปอร์ตพร้อมปิด อี เอส ซี ว่าจะมีอาการแตกต่างกันหรือไม่ฮะ ไม่เลี้ยวเลยทีเดียวครับสำหรับตอนนี้เห็นได้ชัดเลยนะครับผม เรียกได้ว่าตัวรถนี่มีอาการออกอย่างชัดเจน แล้วก็ หลังจากขับไปเสร็จเนี่ยนะครับ อี เอส ซี กลับมาทำงานเลยนะฮะหมายความว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยตอนที่ รถมีอาการนะครับ ตัวระบบของรถเนี่ยนะครับ สั่งเปิดระบบให้เองแบบอัตโนมัติเลย เพราะฉะนั้น รถเขาทำงานแบบอัจฉริยะจริงๆครับ และนี่คือ lane change ครับกับ BYDDOLPHIN ครับ
โปรดเข้าเกียร์
เรียนเชิญครับพี่ๆพี่บอกว่าอันแรกก็ไม่ไหวแล้ว <laughs> เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมา lane change กันนะครับ แล้วก็มีพี่ๆ byd มานั่งกันอีกหนึ่งรอบครับ เริ่มที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อนเลยแล้วกันนะฮะ เชื่อว่ายังไม่เคยมีการทดสอบแบบนี้ตามศูนย์อย่างแน่นอนครับ ไปที่ lane change ครับ โอ้โห แปดสิบ ยังแบบนุ่มๆ
นุ่มๆ
เราจะเพิ่มไปที่ เก้าสิบ ครับ เก้าสิบ นี่เมื่อกี้ผมลองก็ เกือบเกือบจะเข้าไม่ได้เหมือนกัน มาลองดูครับ เพิ่มไปที่ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่เข้าแล้วครับ พอเพิ่มมาเป็น เก้าสิบ ครับ จังหวะแรกเนี่ยยังทรงตัวได้ดีนะครับ แต่พอจะดึงกลับเนี่ยเกิด understeer เรียบร้อย พุ่งออกมา โดน pylon ไปสองอัน แต่ถือว่าโอเคนะกับ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ถือว่าความเร็วสูงมากๆกับการที่เราต้องหักหลบในระยะประชันชิดขนาดนี้ byd ของ Dolphin ตัวนี้ก็ทำได้ดีครับ ขอบคุณมากๆครับพี่
ขอบคุณค่ะ ถ้าเราจะขับในชีวิตจริงแบบนี้ก็คงไม่ไหวนะคะ
และนั่นคือทั้งหมดนะครับกับบททดสอบนะครับกับ byd จาก Dolphin นั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นน้องเล็กที่ตอบโจทย์นะครับในการใช้งานเชื่อว่าทุกคนคงได้เห็นด้วยตาของคุณเองกันแล้ว ส่วนถ้าใครอยากจะลองนะครับก็มาที่นี่ได้เลยนะครับที่ศูนย์บริการออโต้เพียนะฮะเทพารักษ์นั่นเองนะครับเขาบอกเลยนะครับตอนนี้ทุกรุ่นทุกสีนะครับพร้อมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับยังมี BYDDOLPHIN รอให้ทุกคนนะฮะได้ทดสอบรวมไปถึงรุ่นอื่นๆของ byd ด้วยนะครับยังไงวันนี้คงต้องลากันไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้าแล้วกันครับ